สวัสดีครับ ผมชื่อนายคันชิตป้องพันธ์นะครับ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการประมง จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ คำถามถ้าถามว่าทำไมถึงได้มาทำงาน เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ผมต้องขอตอบเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมทำงานในบริษัทเอกชนนะครับ ที่มีชื่อเสียงของประเทศนะครับ เป็นบริษัทฟาร์มเลี้ยงกุ้งทะเลนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการทำงานในบริษัทเอกชนดังกล่าวเนี่ยเป็นเวลา สิบห้า ปีนะครับ โดยทำงานในส่วนของประเทศไทย สิบ ปี และก็ได้รับความไว้วางใจให้ไปทำงานต่างประเทศที่ประเทศจีนอีก สี่ ปีนะครับ และก็กลับมาที่ประเทศไทยอีก หนึ่ง ปีนะครับ รวมระยะเวลาทั้งสิ้นเป็น สิบห้า ปีนะครับ ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีนั้นนะครับ ก็ผมก็รู้สึกว่ามีมีความสุขดีอยู่นะครับ ก็คือว่างานดีเงินดีหน้าที่การงานก้าวหน้านะครับ แต่อยู่ห่างครอบครัวนะครับ ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีเนี่ยมันใช่สำหรับตัวเราไหมนะครับ ซึ่งแต่ละคนนะครับ ความใช่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่าการที่ได้อยู่ใกล้ครอบครัวเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มากกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ ภายหลังจึงอยากกลับมาดูแลครอบครัว และกลับมาพัฒนาบ้านเกิดในบทบาทข้าราชการ เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน จึงมาศึกษาหาข้อมูลพบว่าตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร เป็นตำแหน่งที่ตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับผมครับ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรีสาขาประมงมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ทางสำนักงานกพได้รับรองเป็นวุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิตทางด้านเกษตรศาสตร์ จึงสามารถใช้สอบบรรจุในตำแหน่งดังกล่าวได้ ผมจึงได้มาทำงานในตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะครับ หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับ แต่ถ้าผมพูดถึงตำแหน่งเกษตรตำบล หลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจนะครับว่าคือตำแหน่งอะไรนะครับ ก็คือตำแหน่งที่อยู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับ คอยเป็นพี่เลี้ยงให้เกษตรกรนะครับ โดยมีบทบาทหน้าที่สำคัญหลักๆ ดังนี้นะครับ บทบาทและพันธกิจแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ พันธกิจที่สองนะครับ ก็คือในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถในการผลิต และการจัดการในเรื่องของสินค้าการเกษตรนะครับ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดนะครับ พันธกิจที่สามนะครับ ก็คือในเรื่องของการให้บริการนะครับ ช่วยเหลือเกษตรกรตามสภาพปัญหาต่างๆ ในพื้นที่นะครับ อย่างเช่นนะครับ การให้คำปรึกษาแนะนำในเรื่องของโรค และแมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับ การตรวจวิเคราะห์ความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ การอบรมให้ความรู้ในเรื่องต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับ การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายทางด้านพืชผลทางการเกษตร ที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติและภัยพิบัติต่างๆนะครับ พันธกิจที่สี่นะครับ ก็คือในเรื่องของการศึกษาวิจัย ในเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ และการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ทุกหน่วยงานนะครับ ดังคำขวัญที่ว่ากรมส่งเสริมการเกษตรมีคนอยู่ทั่วทุกทิศเป็นมิตรแท้ของเกษตรกร เราไปออกพื้นที่กันครับ